นี่เครื่องใหม่ เครื่องใหม่แกะกล่อง ตัวนี้ก็เครื่องใหม่ ใหม่ทั้งคู่ช่างปัญญา
ครับผม
ทำไมเราไม่ไปแกะเครื่องอย่างเงี้ยที่บ้านลูกค้าทำไม
เหตุผลง่ายๆครับก็คือ ถ้าสมมติว่าเราไปแกะที่บ้านลูกค้า ถ้าเกิด เครื่องมันมีอะไรที่มันแตกมันหักอย่างเงี้ย เราจะทำยังไงครับ เพราะว่า ลูกค้าเขาจ่ายเงินมาแล้วเขาก็อยากของอยากได้ของดีๆอยู่กับไป นะครับ
แล้วถ้าช่างปัญญาไม่ใช่ช่างของชีนะเนี่ยเป็นช่างทั่วๆไปอย่างเงี้ยเครื่องตัวนี้ตัดมาแล้วเนี่ยทำไงอ่ะ
ถ้าสมมติว่าผม ไม่ได้เกี่ยวกับชีนาครับผมตัดมาแล้ว ผมก็ต้องเอาให้จบตรงนั้นน่ะเพราะว่าผมเอาตังค์ไปซื้อมาแล้วอ่ะต้องจบตรงนั้น
ยังไงก็ต้องดันให้จบใช่ไหม
ใช่ครับ
คือมันเป็นสิ่งที่ผมทำมาทำทอถุงมือกับ Chenasupply เนี่ยทำมาร่วมๆ20 ปีแล้วนะ
ใช่ครับ
สร้างอาชีพให้ลูกค้ามันมีคำถามหนึ่งซึ่งมันเป็นคำถามที่ส่วนใหญ่คนเขาก็จะมักจะพูดอย่างนี้แหละทำไมเครื่องใหม่แกะกล่อง ไม่ไปแกะที่บ้านลูกค้าผมพูดตรงๆนะครับ ถ้าคนที่มีความรู้จริงๆอย่างรถยนต์เนี่ยซื้อรถยนต์เนี่ย
ครับ
เวลาเราซื้อรถยนต์เนี่ย มันป้ายแดงนะ แต่เขาต้องทำ PDI การทำ PDI คืออะไร ลองวิ่งทดสอบ ลอง test ดูสภาพภายนอก แล้วก็ config รถทุกอย่าง แล้วก็เช็คว่าส่งพร้อมส่งมอบแล้วถึงส่งที่เขาเรียกว่ารถยนต์นี่เขาเรียกทำ PDI ถ้าเครื่องจักรพวกนี้เนี่ย เราไปแกะลังอย่างเงี้ยที่บ้านลูกค้าเนี่ย หมายความว่าไงหมายความว่าแกะปุ๊บ ถ้าเครื่องมันดีมันก็ดีแต่ถ้าแกะมาปุ๊บเครื่องมันมีปัญหาไอ้นั่นแตกไอ้นี่แตกทำไงอ่ะ
ใช่
หูตาเหลือก
ใช่
ทำงานยากถ้าเป็นคนทั่วๆไปเขาก็คงดันให้จบเพราะว่าเขาซื้อเงินเขาเอาเงินซื้อเครื่องจักรมาแล้วตัดหรือไม่ตัดไม่รู้แต่เขาต้องเคลียร์สรุปต้องเคลียร์ไปเคลียร์เงินจ่ายเขาอ่ะพูดง่ายๆเนาะ
ครับครับผม
เป็นภาระลูกค้าทันที อย่างที่สอง ที่ไม่แกะ เครื่องอ่ะมันเอาไปอ่ะแล้วมันไปเปิดบ้านลูกค้า เท่ากับว่ามันเป็นเริ่มเดินหนึ่งตรงนู้นอ่ะ มันเป็นเหล็กกับเหล็กอ่ะปัญญาว่าป่ะ
ใช่ครับ
ปกติเรารันป่ะ
ปกติแล้วเนี่ยถ้าเป็นเครื่องคอมรุ่นเก่านะเรารันเป็นเดือนเลยนะครับ
รันเป็นเดือนเลยใช่ป่ะ
ใช่ใช่
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ป่ะเพราะลูกค้าในอดีตเนี่ย เวลาเขาซื้อเครื่องเนี่ยแล้วเป็นลูกค้าที่คุ้นเคยกันเนี่ยเขาจะบอกเลยเขามัดจำเครื่องไว้ก่อน จ่ายครบเลยแล้วรันเครื่องให้เขาแบบนานหน่อยนะสัก 2-3 อาทิตย์ หรือบางทีบางรายเนี่ยเขารันทิ้งไว้เลยนะเพราะว่าอะไรการรันมีผลต่อการทำงานครับ เครื่องเนี่ยเขาให้เปิด day one ที่บ้านลูกค้าเลยแกะกล่องไปแกะหน้าบ้านลูกค้าแล้วให้เดินนั้นเลยผมบอกให้เลยว่ากลับไปมีปัญหาตลอดติดหมดใช่ป่ะ
ใช่ ใช่
ติดระเบิดระเบ้อเลยนะครับ อย่างที่3เลยคือการ calibrate size ไอ้เครื่องทออย่างเงี้ยมันทอถุงมือได้ทั่วโลกทุกขนาด ก่อนไปส่งช่างปัญญาก็ต้องเซตถูกไหม
ถูกต้องครับ
เซตถุงมือให้มันอยู่ในอัตราส่วนที่มันเหมาะสม ถ้าคนใช้งานก็ใช้งานได้ คนผลิตขายก็ผลิตขายได้ นี่คือความสำคัญที่สุด เพราะฉะนั้นจะสรุปให้ฟังก็คือว่า ถ้าซื้อเครื่องจาก Chenasupply เครื่องแกะลัง 100% ลูกค้าสามารถมาทำ mark ได้เลย ถ้าไม่สบายใจ มาปุ๊บแกะเลยนะครับ บอกได้เลยนะว่าไม่สบายใจ ไม่มีผมไม่มีทำให้โกรธนะ มาปุ๊บแกะเลยนะ
แกะแล้วก็ mark ได้เลย
แกะแล้ว mark เครื่องเลย นี่คือ Chenasupply นี่คือวิธีการทำให้คุณรู้ว่าเครื่องคุณใหม่ 100% ไม่ใช่ไปแกะที่บ้านนะครับ การไปแกะที่บ้านเนี่ยคือการผลักภาระสุดๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าแกะเครื่องที่บ้านลูกค้าไปแกะอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นปัญหาทันที
เป็นแน่นอน
เป็นแน่นอน ทุกอย่างไปโยนภาระให้ลูกค้าเลยสองเลยคือ มันควรต้องฝึก ซึ่งโอเคการฝึกในลูกค้า ถ้าเป็นลูกค้าชินะรู้อยู่แล้ว ก็ฝึกอย่างน้อยก็ต้องมี
3-4 วัน
3-4 วัน
ครับ
ฝึกนี่เรียนทุกอย่าง แล้วสาระสำคัญที่สุดในเซ็ตเริ่มต้น 295,000 บาทสำหรับขนส่งในเขตกรุงเทพและปริมณฑลเนี่ยก็คือจะมีเครื่องตัวนี้2เครื่อง
ครับ
จะมีจักรเย็บขอบ1เครื่อง จะเป็นจักรธรรมดา แล้วก็จะมีเครื่องแพ็ค1เครื่อง ยังไม่สรุปยังไม่ยัดเยียดจักร auto ให้ลูกค้านะครับ ฟังไว้เลยนะ ลูกค้าบางคนที่จะซื้อจักร auto จากผม ถ้าใครคุยกับผมจะรู้เลย ผมบอกว่าจักร auto ให้ลูกค้าเนี่ยวันที่มาฝึกเนี่ย มาลองที่หน้างาน
ลองดูก่อนใช่
เรามีจักรให้ลองทุกแบบถูกไหม
ใช่ครับ
ตั้งแต่จักรธรรมดา จักร semi-auto ยันจักร auto
ครับ
เพราะว่าอะไร เพราะจักร auto มันแพงเกิน มันแพงเกินใช้ มันควรต้องถูกพัฒนาไปตามที่ลูกค้าเนี่ย เติบโต ลูกค้าทำได้เติบโตแล้วก็ค่อยพัฒนาไปนะครับ ประมาณนั้น เพราะฉะนั้นเนี่ย พวกนี้คือสาระสำคัญที่บางทีไม่อธิบายลูกค้าก็ไม่เข้าใจ แล้วลูกค้าก็เข้าใจแค่ว่า เอ้ยโอ้โหเนี่ยมันไม่แกะกล่องไม่ มันมีเหตุผลครับ ทุกอย่างในโลกนี้มีเหตุผลเสมอนะครับ ถ้าอยากรู้เหตุผลทักมาครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟัง ฝากด้วยนะช่างปัญญาช่างแซม
ครับผม โอเคครับ
โอเคขอบใจมาก
ครับสวัสดีครับ